อธิบายหน่อย
มันจะเขียวใบธงตั้งดีครับ
เขียวใบตรงตั้ง
ออกสม่ำเสมอดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับทีมงานเข้แดงอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่แปลงนาข้าว เราจะมาสัมภาษณ์เกษตรกรนะครับ หลังใช้ชุดซุปเปอร์รวงข้าวแล้วก็ไวโทนิกนะครับ ก่อนอื่นให้พ่อเขาแนะนำตัวก่อนนะครับ ว่าพ่อเขาชื่ออะไรอยู่ที่ไหนนะครับ พ่อแนะนำตัวให้ผมหน่อย
อ๋อผมชื่อเกียรติชัยมหายศครับ อยู่บ้านน้ำโทง ตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองกำแพงเพชรครับ
ครับตรงนี้จังหวัดกำแพงเพชรนะพ่อเนาะ
ครับผม
พ่อทำนามากี่ปีแล้วครับพ่อ
โอ้ร่วม8-9 ปีแล้วครับ
8-9 ปีนาทั้งหมดที่ทำตอนนี้อยู่กี่ไร่ครับพ่อครับ
ครับ รวม50 กว่าไร่ครับ
50 ไร่เนาะ
ครับ
ก็คืออันนี้ข้าวพันธุ์อะไรครับพ่อ
กข85ครับ
ก็ขอ85อายุการเก็บเกี่ยวกี่วันครับพ่อข้าวพันธุ์นี้
มา 120 วันครับ
120 วัน
ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้พ่อใช้ปุ๋ยเยอะไหม
ใช้เยอะครับ
ใช้เยอะเนาะใช้ไร่ละกี่ลูกครับพ่ออย่างตรง
มันตก มันตกไร่ละลูกครับ
ไร่ละลูก
ครับ
ข้าวตอนนั้นที่ผมเข้ามานั่นก็คือจะมาฉีดชุดบำรุงให้พ่อเนาะ
ครับช่วงทด
จะเป็นไวโทนิกกับซุปเปอร์รวงข้าว
ครับ
ก็พ่อฉีดไปกี่ครั้งครับพ่อครับ
ฉีดไป2 ครั้งครับ
2 ครั้ง
ครับ
เริ่มที่จะเห็นผลแตกต่างนี่ประมาณกี่วันครับพ่อหลังฉีด
มาสัก3 หรือถึง5 วัน3 ถึง 5 วันนะครับ
3-5 วัน 3-5 วันนี้อาการเป็นไงบ้างครับพ่ออธิบายหน่อย
มันจะเขียวใบธงตั้งดีครับ
เขียวใบตรงตั้ง
ออกสม่ำเสมอดีครับ
เขียวนานไหมครับพ่อ
นานครับ
เขียวนาน
ครับ
แล้วรวงก็เป็นไงบ้างครับพ่อ
รวงสม่ำเสมอดี
พูดถึงเรื่องรวงหน่อย ออกสม่ำเสมอเลยนะครับเนาะ
ครับ
เขียวนานออกสม่ำเสมอ ก็ชุดนี้พ่อใช้ไป2 ครั้งก็เห็นผลภายใน
ครับ
4-5 วันก็เห็นผลเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคครับ ออกรวงสุด ใบเขียว แล้วพ่อว่าฉีดยาตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องการลดปุ๋ยไหมครับพ่อ
ลดครับมันเขียวทนเขียวนานแล้วก็มันประหยัดปุ๋ยไปเยอะ
ก็คือตอบโจทย์ในเรื่องการลดต้นทุนนะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคก็วันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพ่อมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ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 
สวัสดีครับ
อืม